มาติดตามการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นะคะ ซึ่งที่ประชุมก็มีมติเห็นชอบค่ะในการที่จะอนุญาตให้เรือยอชเรือสำราญ และเรือกีฬาสามารถที่จะเข้ามาในประเทศไทยได้นะคะ เดี๋ยวก็ต้องรอตามกันต่อไป เพราะว่ามาตรการด้านสาธารณสุข ยืนยันว่าจะยังคงเข้มเหมือนเดิม เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นั่นเอง นางสาวไตรศุลี ไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นผู้ที่แถลงถึงรายละเอียดเมื่อวานนี้นะคะ ว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบสำหรับหลักการของประกาศกระทรวงมหาดไทย เรื่องการอนุญาตให้คนต่างด้าวบางจำพวกอยู่ในราชอาณาจักรเป็นกรณีพิเศษ ซึ่งก็เป็นการอนุญาตให้เรือสำราญ หรือเรือกีฬารวมทั้งเรือยอชเข้ามาในราชอาณาจักรได้ค่ะสำหรับการจะเข้ามาต้องมีหลักฐานและคุณสมบัติว่าต้องเป็นบุคคลต่างด้าวที่ประสงค์เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวโดยเรือสำราญ กลุ่มบุคคลผู้ควบคุมยานพาหนะ หรือเจ้าหน้าที่ประจำยานพาหนะ หรือผู้โดยสารที่เดินทางมาจากประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำหรือความเสี่ยงปานกลางตามการจัดการของกระทรวงสาธารณสุข โดยผ่อนคลายสำหรับผู้ที่ไม่มีสัญชาติไทย ให้เดินทางเข้ามาในประเทศไทย ขณะเดียวกันก็ต้องมีการกักตัวอย่างน้อย 14 วัน พร้อมกับมีหลักฐานการเข้ามาในราชอาณาจักรเพื่อการท่องเที่ยวโดยเรือสำราญหรือเรือกีฬา นอกจากนี้ก็ต้องมีหลักฐานกรมธรรม์ประกันสุขภาพที่คุ้มครองการตรวจรักษาโควิด -19 ในวงเงิน 100,000 เหรียญสหรัฐตลอดช่วงเวลาที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย และต้องมีหลักฐานการชำระเงินล่วงหน้าในการเช่า จองสถานที่เพื่อจอดเรือ อีกทั้งต้องปฏิบัติตามประกาศของกรมเจ้าท่าว่าด้วยแนวปฏิบัติสำหรับเรือสำราญและเรือกีฬาที่เข้ามาในน่านน้ำไทย บุคคลต่างด้าวที่เข้ามาโดยเรือยอชต้องผ่านคุณสมบัติข้างต้น และได้รับการตรวจลงตราวีซ่าประเภท Special Tourist Visa หรือ STV จะต้องเสียค่าธรรมเนียมคนละ 2,000 บาท และได้รับอนุญาตให้อยู่ในประเทศไทยเป็นเวลา 90 วัน อย่างไรก็ตามถ้าเกิดครบ 90 วันแล้วสามารถขออนุญาตอยู่ต่อได้อีก 2 ครั้ง ครั้งละ 90 วัน ซึ่งเป็นการเปิดให้นักท่องเที่ยวอีกกลุ่มหนึ่งที่มีศักยภาพเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ซึ่งจะทำให้เกิดการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ